โอเคครับเพื่อนๆก่อนที่จะเข้ารับชมวิดีโอนะครับเพื่อนๆที่กำลังดูวิดีโออยู่เนี่ยรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมทำได้ไหมยอดวิวประมาณ หนึ่งร้อยถึงห้าร้อย ขึ้นไปยอดไลค์ขอแค่ห้าขึ้นก็พอแล้วนะครับผม และตอนนี้ผมก็จะไม่สามารถรีวิวโปรโมชั่นแล้วนะครับผมเพราะว่ายอดวิวนั้นน้อยเกินไปสิ่งที่จะทำได้นั่นก็คือไปขอ ไอ ดี คนอื่นมาเล่นนะครับผมโอเคเพื่อไม่ให้เสียเวลาเนี่ยเข้าไปรับชมคลิปได้เลยนะครับผม โอเคครับท่านผู้ชมก็กล่าวสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับช่อง OliverErr นั่นเองนะผมก็ตามปกคลิปนะครับก็จะมาสอน
中国人玩中国的枪战游戏。
วิธีบัคสกิลนะครับ นี่นะผม
我是本溪，我为 M A T 喝彩。
Power Miracle ครับหรือก็คือสกิลบัคของไทยนะผมก็คือเพื่อนๆที่เป็นผู้เล่นใหม่หรือเป็นผู้เล่นที่กลับมาแต่ ผู้เล่นกลับมาแบบว่าลืมวิธีบัคอะไรอย่างเงี้ยเนาะโอเคครับท่านผู้ชมสิ่งที่ดีต้องมีนะผมก็คือสกิล Power Miracle ครับสอง บาซูก้านะครับผม ส่วนมาก พี วี อี ด่านทั่วไปเนี่ยจะใช้บาซูก้าในการบัคระเบิดนะครับ หรือบัคปืนก็ได้เนาะ ส่วนต่อมาเนี่ย ก็จะเป็นปืนนี้นะผม เอ่อสักครู่นะครับ นี่นะผม Star Destroyer นะครับเอามาบัคในด่านเฟียลับนะผมก็คือเฟียก็ซิล่านั่นเองนะผม โอเคเพื่อไม่รอช้าเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาสาธิตให้ดูนะครับว่าวิธีบัคสกิลของ Power Miracle หรือสกิลบัคของไทยนั้น เป็นยังไงนะผมโอเค โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็มาอยู่ในกับด่าน เอ ไอ นะผมก็คือด่านในพวกที่เป็น G Mission นะครับ ซึ่งไอ้ด่านพวกนี้เนี่ย คือวิธีแรกนะครับผมที่จะวิธีบัคระเบิดปืนหลักปืนรองอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะโอเค ขั้นแรกนะครับกดสกิลบัคก่อนเลยนะผมอันนี้คือวิธีแรกนะครับแล้วก็กดเต้นครับ เต้นไปสักพักหนึ่งถ้าเกิดว่าสกิลมันใกล้จะหมดแล้วเนี่ย บัคก็จะสำเร็จนะครับผม นี่นะครับผม เป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็คงเป็นประมาณนี้เดี๋ยวไปดูวิธีที่สองเลยนะครับผม โอเคครับก็มากับวิธีที่สองนะผมวิธีที่สองเนี่ยนั่นก็คือ ใช้ emotion ในการบั๊กนะผมไอ emotion แบบนี้เนี่ยแบบเนี้ย จะใช้ได้เฉพาะอ่า เฟียย่านะผมเฟียย่าประตูผีหนึ่ง สอง สามคร่าวๆก็คงเป็นประมาณนี้นะครับก็วิธีบั๊กง่ายๆก็คือกดสกิลไปเลยนะผม นี่ กดสกิลไปเสร็จปั๊บเนี่ยรอถึงสกิลประมาณสามวิหรือสองวิเนี่ยให้กด เอฟ หนึ่ง กับเลขสี่นะผม นี่นะผม เอฟ หนึ่ง กับ เอฟ สี่ ไม่ใช่ดิ เอฟ หนึ่ง กับเลขสี่นะผม นี่นะผม โอเคนี่คือวิธีที่สองครับเดี๋ยวต่อไปก็คือวิธีที่สามนะครับผม โอเคครับท่านผู้ชมก็มาต่อกับวิธีที่สามนะครับ ก็คือการใช้บาซูก้าในการบัคระเบิดนะครับผม ก็เทคนิคก็ไม่ได้ยากเย็นสาหัสอะไร คือเทคนิคนี้ จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อไอ้พวกประตูผีหนึ่ง สอง สาม หรือ เอ ไอ พวกไปอย่างลู่หลาน หำปูหุ่นหนึ่งหุ่นสองหุ่นสาม อะไรอย่างเงี้ยครับ ดี เอ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเค วิธีก็ง่ายๆครับ กด skill แล้วก็ถือ bomb รอนะผมจนกว่า skill จะหมดเวลานะครับ แค่นี้ก็สามารถบัคระเบิดได้แล้วนะครับผม นี่นะครับ ก็ติดละ ไอ้เทคนิคนี้เนี่ยก็เอามาใช้ด่านอื่นๆนะผมก็อย่างไอ้พวก ดี เอ ซี ซี อะไรอย่างเงี้ยครับ ไอ้ด่านที่มันไม่สามารถกดเต้นหรือกด emotion ได้นะผม โอเค เดี๋ยวต่อไปก็เป็นวิธีที่สี่นะครับ โอเคครับท่านผู้ชมก็มาอยู่กับวิธีที่สี่นะครับ วิธีที่สี่เนี่ยสามารถใช้ได้ทุกโหมดครับ แต่ว่าส่วนมากเนี่ยที่เอาปืนนี้มาบั๊กเนี่ยก็คือด่านเฟียลับนะครับ เพราะว่าเฟียลับนั้นไม่สามารถใช้ bomb ได้ ไม่สามารถกด emote ได้เลยนะครับผม สิ่งที่จะทำได้นั่นคือเทคนิคนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับวิธีที่สามนะครับผม บั๊กแล้วก็ถือปืนแค่นั้นจบนะครับ ก็สามารถบั๊กได้เลยสำหรับด่านเฟียลับ ส่วนมากเนี่ยไอ้เทคนิคนี้ก็มาใช้ในด่านเฟียลับนะครับผม นี่นะผม ก็บั๊กได้แบบตามปกติ เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวก็ต่อไปที่วิธีที่ห้านะครับผม โอเค ท่านผู้ชมก็มาอยู่กับวิธีที่ห้านะครับ ก็คือวิธีบั๊กแบบการใช้ cutscene นะผม วิธีนี้ก็คือ ใช้ด่าน เอ ไอ อะไรก็ได้ที่มี cutscene เป็นหลักนะครับ ซึ่งด่าน ดี เอ เนี่ยทำง่ายที่สุดละ ไอ้วิธีนี้เนี่ยสามารถบั๊กได้ทั้งปืนหลักปืนรองระเบิดนะผม แต่ไอ้วิธีนี้เนี่ยก็สามารถเอามาบั๊กปืนหลักแทนครับ ซึ่งวิธีทำเนี่ยก็คือ กด skill ไปก่อนครับ ต้องมีอาวุธไอ้พวกธงหรือว่ามีด Sons of Glory นะผม หรือก็คือมีดที่ drop จากด่านอารานะผม วิธีทำก็คือ ปล่อยคลิกขวาเสร็จนะครับ แล้วให้มันอยู่ใน cutscene ทันทีนะผม เพราะว่าตัวละครเราจะอยู่ในสถานะที่ไม่มีอาวุธนะผม ซึ่งก็จะทำให้บั๊ก skill ได้นะครับ ใครไม่ทันเนี่ยก็ย้อนดูนะครับผม นี่นะครับ กระสุนก็จะไม่จำกัดแล้วนะครับผม โอเค ก็คงเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคเพื่อนๆ ก็วิธีการบั๊กระเบิด หรือหรือบั๊ก skill Power Miracle ของเซิร์ฟไทยเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับผม ถ้าใคร ตามไม่ทันก็สามารถย้อนหลังดูได้นะครับ ก็ เป็นยังไงบ้างผมกับการรับชมในวันนี้ ถ้าใครชอบเนี่ยสามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะผม และเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ โอเค ช่อง OliverErr ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ไว้โอกาสเจอกันคราวหน้านะครับ สวัสดีครับ